Culture คนไทยทำให้การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องยากที่สุด เพราะ หนึ่ง. ถ้าพูดภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆ คนไทยด่ากันเอง สอง. ถ้าพูดภาษาอังกฤษเป๊ะเหมือนฝรั่ง คนไทยโดนด่าหนักกว่าเดิม กว่าผมจะพูดภาษาอังกฤษให้ใกล้เคียงเจ้าของภาษาแล้วมาเป็นครูได้เนี่ยผมโดนด่ามาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสำเนียงและการกระแดะ ลองนึกในสถานการณ์กลับกันนะ สมมติฝรั่งคนหนึ่งฝึกพูดภาษาไทยแล้วชัดมาก ขอน้ำจิ้มหนึ่งถ้วยครับ โอเค ไทยเกิน เอาใหม่ ขอน้ำจิ้มหนึ่งถ้วยครับ เคยเห็นในโลกไหมอย่างนี้ ระหว่างความกระแดะกับความถูกต้องนะครับผม เราจะต้องทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า ไอ พี เอ หรือว่า International Phonetic Alphabet นะครับ ตัวกำกับการออกเสียงในพจนานุกรมที่ได้รับการยอมรับจากนักภาษาศาสตร์ทั่วโลกนะครับ ว่าคำแต่ละคำในภาษาอังกฤษในพจนานุกรมจะออกเสียงอย่างถูกต้องว่าอะไร